สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้ Riam พูด เที่ยง เที่ยงวัน เย็น เที่ยง ถึง เย็น เที่ยง ถึง เย็น เที่ยง เที่ยงวัน เมื่อก่อนไม่มีนาฬิกา ดูพระอาทิตย์ ดูเงา ฟังเสียงฆ้อง ตีฆ้อง เที่ยงห้านาที เที่ยงสิบห้า เที่ยงสิบห้านาที เที่ยงสามสิบ เที่ยงสามสิบนาที เที่ยงครึ่ง บ่าย บ่ายโมง บ่ายโมงสามนาที บ่ายโมงสิบห้า บ่ายโมงสิบห้านาที บ่ายโมงสามสิบ บ่ายโมงสามสิบนาที บ่ายโมงครึ่ง เมื่อก่อน บ่ายโมง ตีฆ้อง หนึ่งครั้ง บ่ายโมง ได้ยินเสียงฆ้อง หนึ่งครั้ง บ่ายโมง บ่ายสองโมง ได้ยินเสียงฆ้อง สองครั้ง บ่ายสอง บ่ายสองโมง บ่ายสองห้านาที บ่ายสองโมงห้านาที บ่ายสองสิบห้า บ่ายสองสิบห้านาที บ่ายสองโมงสิบห้านาที บ่ายสองสามสิบ บ่ายสองสามสิบนาที บ่ายสองครึ่ง บ่ายสองโมงสามสิบ บ่ายสองโมงสามสิบนาที บ่ายสองโมงครึ่ง บ่ายสาม บ่ายสามโมง ได้ยินเสียงฆ้องสามครั้ง บ่ายสาม บ่ายสามโมง บ่ายสามห้านาที บ่ายสามโมงห้านาที บ่ายสามสิบห้า บ่ายสามสิบห้านาที บ่ายสามโมงสิบห้า บ่ายสามโมงสิบห้านาที บ่ายสามสามสิบ บ่ายสามสามสิบนาที บ่ายสามครึ่ง บ่ายสามโมงสามสิบ บ่ายสามโมงสามสิบนาที บ่ายสามโมงครึ่ง บ่ายสี่ ได้ยินเสียงฆ้องสี่ครั้ง บ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมงห้านาที บ่ายสี่โมงสิบห้า บ่ายสี่โมงสิบห้านาที บ่ายสี่โมงสามสิบ บ่ายสี่โมงสามสิบนาที บ่ายสี่โมงครึ่ง ห้าโมง ได้ยินเสียงตีฆ้องห้าครั้ง ห้าโมง ห้าโมงเย็น ห้าโมงห้านาที ห้าโมงสิบห้า ห้าโมงสิบห้านาที ห้าโมงสามสิบ ห้าโมงสามสิบนาที ห้าโมงครึ่ง หกโมง หกโมงเย็น หกโมงห้านาที หกโมงสิบห้า หกโมงสิบห้านาที หกโมงสามสิบ หกโมงสามสิบนาที หกโมงครึ่ง ให้ทุกๆคนดูเวลา และบอกเวลานะคะ เที่ยง เที่ยงวัน เที่ยงตรง บ่าย บ่ายโมง บ่ายโมงตรง บ่ายสอง บ่ายสองโมง บ่ายสองโมงตรง บ่ายสาม บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงตรง บ่ายสี่ บ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมงตรง ห้าโมง ห้าโมงตรง ห้าโมงเย็น หกโมง หกโมงตรง หกโมงเย็น เย้ วันนี้ทุกทุกคนรู้ เที่ยง ถึงเย็น ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย